นี่คือ Anda Seat X-Air Pro เก้าอี้ Ergonomic สำหรับคนรักสุขภาพครับ ราคา 15,900 รับประกันเลยว่าเจ็บแต่จบนั่นเองครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ดังนั้นวันนี้ครับเราจะมาให้ดูเก้าอี้ที่ต้องบอกว่ามันเป็นยี่ห้อที่ติดตลาดอยู่แล้วสำหรับ Anda Seat มันมีรุ่นดังๆหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Kaiser Wizard หรือว่ารุ่นใหม่อย่าง Kaiser 4 ที่ผมเพิ่งรีวิวไปแต่สำหรับวันนี้ Anda Seat นั้นได้ผลิตเก้าอี้ที่ออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าถึงได้ง่ายขึ้น อันนี้คือจะเป็นสายคือเป็นสไตล์ ergonomic ตรงกันข้ามกับเก้าอี้ gaming คือเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าสรีรศาสตร์เป็นต้นนั่นเองครับสำหรับเก้าอี้ตัวนี้จุดเด่นก็คือตามชื่อของมันคือ X-Air Pro คือมันจะมีตัวตะข่ายนะตัวตะข่ายเนี่ยจุดเด่นคือความ flexible เห็นไหมเนี่ยตะข่ายผ้าของมันเนี่ยสังเกตดูดีว่าเก้าอี้ตัวนี้มันจะค่อนข้างโปร่งใสนะครับพอโปร่งใสเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะทำหน้าที่ระบายความร้อน หรือว่าระบายอากาศเนี่ยได้ดี การนั่งนานๆเนี่ยจะไม่ได้เกิดอาการแบบร้อนหรือว่าเหงื่อออกที่หลัง ถ้าเป็นหนังเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบเหงื่อออกแล้วก็แบบอึดอัดอะไม่สบายตัวอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ Magic Armrest เป็นตัวที่วางแขนแบบล้ำสมัยปรับหมุนเข้าหมุนออกได้ 360 องศานะ ปรับหน้าหลังขึ้นลงรองรับทุกสรีระเลย ลดอาการห่อไหล่เกร็งนะครับ ปรับเข้าหมุนออกได้ 360 องศาคือ 360 องศา มันหมุนอย่างนี้เลยเหรอ ปรับขึ้นลงไอ้ปรับหน้าปรับหลังนี่ปรับได้อยู่แล้วเห็นไหมนี่ปรับหน้าปรับหลัง แบบไหนก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ เห็นไหมเนี่ยผายมือประชุมอย่างเงี้ย เนี่ยผายมือประชุมนี้ก็ได้ <laughs> อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอเวลาเคี่ยวอย่างนี้ก็ได้สมมตินะแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วคือเล่นโทรศัพท์แบบนี้ก็ได้เราสามารถนั่งเล่นโทรศัพท์ได้นั่งถ่ายโทรศัพท์แบบชิวๆอย่างเงี้ยได้เห็นปะแต่ปกติถ้าสมมติว่าไม่มีตัวนี้นะ มันจะเมื่อยมันจะแบบเกร็งคอบ่าอะไรแบบนี้หมดเลยจากนั้นตรงนี้ armrest เนี่ยตรงนี้ถือว่าสำคัญอันนี้คือ Magic Armrest ผมมองว่าในตลาดตอนนี้น่าจะเป็น armrest ที่ปรับได้เยอะที่สุดจุดเด่นข้อ2นะครับ flexible backrest นะครับพนักพิงเนี่ยอันเนี้ย6ระดับก็คือว่าอย่างนี้ปุ๊บใช่ป่ะสมมุติว่าอันนี้ระดับหนึ่งถ้าเราเม้มในการทำงานเนี่ยเล่นเกมเนี่ยเม้มเนี่ยเราก็อยู่อย่างเงี้ยมันก็ล็อกอย่างนี้เลยนะล็อกแล้วก็เราต้องการให้เราแบบสบายๆหน่อยผ่อนคลายหน่อยก็ปุ๊บกดลงนี่คือปลดล็อกละแล้วก็เอนไปแล้วก็ล็อกได้เลยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบพักผ่อนได้อย่างเงี้ยนอนดูหนังเนี่ยสบายนึกออกปะถ้าเราต้องการแบบให้มันแบบฟรีสไตล์อ่ะเป็นไปตามแรงโน้มถ่วงของเราอ่ะก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างเงี้ยก็คือให้มันเอนตามการพิงหลังของเราอันนี้คือปล่อยแบบ flexible โดยที่ไม่ล็อกมันจะสบายตรงนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็ Super Seat Cushion นะครับเบาะรองนั่งเนี่ยสบายนะครับแน่นอนทุกคนอ่ะมันมีความกว้างของตัวขาอ่อนอ่ะหรือว่าแนวสรีระนี่ไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยมันจะมีปุ่มตรงนี้ที่สามารถที่จะปรับได้ถ้าผมรู้สึกว่าเวลานั่งปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าตรงนี้มันยังมีพื้นที่อยู่ใช่ไหมครับผมก็ปรับแค่ตรงนี้ปุ๊บ เห็นปะแล้วก็เราก็เดิบขยับก้นเข้ามาปุ๊บเห็นไหมเราก็รู้สึกว่ามันนั่งสบายมากขึ้นอันนี้เรารับหมดละเห็นไหมนี่อย่างเงี้ยชัดสุดเลยเห็นปะ โหตัวนี้แหละเนี่ยเห็นไหมลองปรับดูว่ามันรองรับทุกสรีระเพราะว่าแต่ละคนนั้นคงขาคงไม่เท่ากันหรอกหรือว่าก้นคงไม่เท่ากันหรอกหรือว่าความสบายไม่เหมือนกันหรอกนั้นเนี่ยมันสามารถปรับได้ต่อมานะครับแล้วตรงนี้ก็คือ 3D Handrest นะครับเขาเรียกว่าหมอนรองศีรษะปรับสูงต่ำนี่อันนี้คือสูงต่ำเห็นไหม นี่ให้มันรองคอได้เห็นไหมนี่ลองรับท้ายทอยนะถ้าเป็นผมลองนั่งดูผมก็จะปรับสูงต่ำได้สูงปุ๊บอย่างนี้ก็มันก็สูงไปอ่ะคอผมเว้าอ่ะเห็นป่ะก็ปรับลงมาใช่ไหมปุ๊บ เสร็จแล้วปุ๊บแบบนี้ก็น่าจะโอเคแล้วก็ล็อกซะต่อมาฮะถามว่านะครับตัวนี้เหมาะกับใครบ้างหนึ่งเลยนะครับผู้ที่รักสุขภาพก็คือว่าสำหรับคนที่แบบนั่งทำงานนานๆแล้วแบบอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันปวดหลังอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะนั่งสบายได้มากขึ้นนะครับช่วยป้องกันอาการปวดเมื่อยต่างๆนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเก้าอี้เนี่ย 15,900 เนี่ยถ้ากระดูกหลังมันเสีย หรือว่านั่งนานๆแล้วก้นกบมันพังนะครับนั่งนานๆแล้วมันเมื่อยนั่งนานๆต้องไปหาหมออะไรเงี้ยผมเชื่อว่าค่ารักษาเนี่ยแพงกว่า 15,900 ซะอีกนะครับแล้วก็รวมถึงประสิทธิภาพในการทำงาน ตัวผมเองเนี่ยผมเล่นคอมเนี่ยผมทำงานสตรีมเมอร์เนี่ยถ้ามันเก้าอี้มันไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเล่นแป๊บเดียวมันก็เมื่อยแล้วดังนั้นเนี่ยเก้าอี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญดังนั้น 15,900 บาทเนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับตอบโจทย์ทุกอย่างก็จะเป็นการเล่นคอมเล่นเกมหรือว่าพักผ่อนทุกอย่างนั้นทำได้หมดแม้กระทั่งดูหนังก็ทำได้หมดนั่นเองคราวนี้เรามาดูตัวจริงกันนะครับมันมีให้เลือกก่อนเลยสีดำกับสีเทานะครับสวยเหมือนกันนะครับข้างหลังมันดีไซน์อย่างนี้เป็นโครงของมันอย่างนี้นะครับหลักๆแล้วตัวนี้จะเป็นโลโก้ Anda Seat นะครับ ขาเหล็ก ใช่เหล็กจริง แล้วนี่เป็นล้อโอเคแข็งแรงนะครับ5แฉกเนาะนะครับอันนี้เป็นแก๊สสปริงปรับสูงต่ำได้อยู่แล้วแล้วก็รับประกันถึง5ปีนะตัวล้อแขนชุดกลไกการปรับโช้คพวกนี้รับประกันหมดเลย5ปีตรงนี้นะครับการดีไซน์ของเขาจะเน้นความ เหมือนไล่เบาอะเรื่องของว่าออกแบบสรีระให้เป็นอย่างดีตรงนี้สังเกตดูไหมอันนี้คือโค้งในเหมือนก้นเราเห็นปะมันจะโค้งในตรงนี้แล้วอันนี้เรียบลงมาตรงนี้เห็นปะตรงนี้จะเป็น mesh หมดเลยนะก็คือการระบายอากาศเนี่ยทำได้ดีมากอันนี้เขาเรียกว่า lumbar support นะครับจับที่ดันหลังเราเพราะสรีระของหลังเราเนี่ยมันเป็นเส้นโค้งอยู่แล้วอันนี้คือรับส่วนบริเวณแผ่นหลังนะครับ อันนี้เป็น head rest มันสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้แล้วก็ก้มเงยได้อย่างนี้นั่นเองนะครับถ้ามันปรับก็ปรับดูปรับต่ำลงก็ได้นะครับปรับต่ำลงสุดก็ประมาณนี้อันนี้ต่ำสุดละก็จะพอดีกันสูงสุดก็สำหรับคนที่คอสูงๆอะประมาณนี้เห็นไหมจบเลยนะ การที่ปรับสูงต่ำได้มันปรับได้อยู่แล้วอันนี้คือสูงต่ำนะตัวนี้เป็นแก๊สสปริงใช่ปะ นี่เห็นไหม แล้วก็อันนี้ก็สี่ระดับอันนี้ก็ปรับได้หมดเห็นปะ นอนพักผ่อนก็พักอย่างนี้ จบถ้าเราไม่ล็อกเนี้ยก็ฟรีสไตล์นะครับโยกอย่างนี้ก็ได้นะหรือว่าล็อกไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้าเราโฟกัสในการทำงานเล่นเกมถ้าผมโฟกัสก็ประมาณอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือการปรับเก้าอี้อันนี้2แล้วนะปุ๊บอันนี้ผมพูดไปแล้วก็คือการปรับตรงที่รับก้นเนี่ยมันสามารถปรับไปหน้าไปหลังได้นะครับตามสะดวกนั่นเองเห็นไหมปุ๊บแค่นี้เองปุ๊บ กลับมาละเห็นไหมที่เหลือตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็จุดเด่นที่สุดคือ arm rest นะครับ arm rest โหดมากนะครับเขาปรับได้หมดเลยนะเนี่ยปรับได้หมดเลย ปรับยังไงก็แล้วแต่ใจเถิดท่านเลยครับอันนี้ แล้วก็ปรับอย่างนี้ได้หมดเลยเห็นไหมอันนี้ก็ปรับได้360องศา เวอร์จัด ทำงานใช่ไหมทำงานก็ผมก็จะปรับประมาณนี้ทำงานห่างไปใช่ไหม นี่ครับ นี่กว้างไปแล้วอันนี้กว้างไปว่ะก็ปรับเข้ามา พอดีละโอเคไหม สูงไปต่ำไปนี่รู้อยู่แล้วอันนี้มันง่ายสูงต่ำมันมีอยู่แล้วทุกอันเวลาอยากเล่นโทรศัพท์ก็เข้ามา ผมจะปรับอย่างนี้ นี่แล้วก็เล่นโทรศัพท์ชิวๆอ่านหนังสือก็ได้นะเนี่ยอ่านหนังสือยังได้เลยอันนี้คือ Anda Seat X-Air Pro เพราะสำหรับคนที่แบบมองว่าอยากได้เก้าอี้ดีๆสักตัวหนึ่งจาก Anda Seat อ่ะบางทีอาจจะไม่ได้ชอบการเป็นเก้าอี้ gaming จ๋าๆอยากได้เก้าอี้สไตล์ ergonomic ทำงานเล่นเกมพักผ่อนแล้วมันดูสวย matching กับตัวห้องที่เป็นอย่างดีคือมีให้เลือกสีเทากับสีดำ 15,900 บาทรักษาสุขภาพให้เถอะเพราะว่าสุขภาพนั้นมันแพงกว่า 15,900 บาทตั้งเยอะครับแล้วนี่คือ Anda Seat ตัว X-Air Pro 15,900 บาทจาก iHAVECPU ครับ